เลย แต่บริษัทจะจ่ายให้เราทุกวันพฤหัสนะคะ เข้ามาค่ะเป็น ยู เอส ดอลลาร์แล้วมาถึงไทยค่ะ เอา สามสิบห้า บาทคูณก็จะกลายเป็นเงินไทยให้กับเรา เช็คดูแบบนี้ได้เลยค่ะนะคะ ในระบบเว็บไซต์ของบริษัท เราสามารถที่จะดูรายละเอียดข้อมูลนะคะ รายได้มาจากไหน เข้าเท่าไหร่ ออกวันที่เท่าไหร่นะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งที่นะคะบอกเลยว่าคนทำธุรกิจ happy มากๆ ก็คือในเรื่องของรายได้เนี่ยแหละค่ะนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ เรามาดูนะคะว่า ถ้าวันนี้ค่ะเราอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ เราจะสามารถเริ่มต้นได้ยังไง เรารู้แล้วนะคะว่าวันนี้ partner ที่เราใช้ในการทำธุรกิจเนี่ยเป็น partner ที่เป็นมืออาชีพจริงๆ บริษัท Jeunesse Global ค่ะ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เติบโตเท่ากับบริษัท Facebook และก็ Apple นี่คือ partner หลัก แล้วเรามีระบบ Empower Social ในการช่วยขยายธุรกิจ เรามาดูว่าเราจะเริ่มต้นสตาร์ทธุรกิจอย่างไรนะคะ เริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะ เราสามารถเปิดบิลสมัครเข้ามาในระบบผ่านระบบ J Office ของ Jeunesse Global เราก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราเลือกฐานประเทศที่เราอยู่ ไม่ว่าวันนี้ค่ะ คุณอาจจะเป็นคนไทย